สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่บ้านสวน สุจิตรานะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมารีวิวพุทราน้ำอ้อยเบอร์สิบสองฮะหรือว่าจานเจอเจ้าของเรานะฮะเป็นพุทราจากไต้หวันฮะดู ขนาดครับนี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูขนาดกันเลยดีกว่า นี่ฮะ นี่ผลขนาดนี้นะฮะก็ใหญ่ครับนี่ก็เนี่ยฮะผลนี้ถือว่าสุกแล้วเดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักกันนะฮะ ว่าตอนนี้เนี่ย มันหนักกี่ขีดนะฮะกี่กรัมอ่ะมันไม่ใช่มีลูกเดียวนะฮะ มันมีอีกหลายลูกมากนะฮะนี่แต่ว่า มันยังไม่ สุกนะฮะ นี่ฮะมันยังเขียวอยู่เลย เป็นแอปเปิลเขียว ก็คล้ายๆ นะฮะถ้าใครไม่ทราบอาจจะคิดว่าเป็นแอปเปิลเขียวนี่ฮะ เยอะครับนี่ฮะดกมากเลยนะครับ นี่นะฮะนี่ ดกนะครับเป็นพุ่มเป็นพวงเลยฮะอันนี้ห่อไว้นะฮะเหมือนกับ ฝรั่งนะฮะเพราะว่าพุทราก็ถ้าเราไม่ห่อก็จะเป็นหนอนนะฮะเข้ามาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นมั่งนะฮะ ว่าของเราห่อไว้ก็ได้กินหลายลูกอยู่ฮะนี่ฮะทางนั้นเลยนะครับเนี่ยฮะที่ห้อยระยงระยางอย่างนี้เราก็แกะเอามาให้ดูลักษณะผิวลักษณะของ อ่าลูกนะฮะลูกใหญ่ครับนี่ฮะ แต่ว่าถ้าไว้เยอะๆอย่างเงี้ย น่าจะไม่ได้เดี๋ยวผมต้องมาเด็ดทิ้งเพราะว่าประสบการณ์เราก็เพิ่งปลูกฮะเพราะลูกเขาหนักหนักมากเลยดูสิฮะนี่ นี่ฮะ เนี่ย อ่ะดูนะครับ เนี่ยหนักมากเลยฮะเนี่ย ก็จะไว้ทีละลูกประสบการณ์มีฮะ เดี๋ยวก็จะ เริ่มที่จะ เอ่อเนี่ยฮะทำการขยายพันธุ์นะครับนี่ฮะ ให้ดูว่ามีลูกผลติดจริงฮะ เยอะไปหมดเลย นะครับนี่ฮะ ถ้าใครติดตามคลิปก็จะรู้ว่าเรา เริ่มปลูกเมื่อปีที่แล้วนี่เองพร้อมๆกับ หงประสือต้นนี้ก็อายุประมาณปีกว่าฮะพุทราต้นนี้ นะฮะนี่ออกผลเต็มเลย ลำต้นนี้ก็ใหญ่แล้วครับนี่ฮะ เข้าข้อมือเลยฮะนี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเนื้อในกันเลยดีกว่าฮะ ว่ามันจะเป็นเช่นไรอ่ะเดี๋ยวให้ ทีมงานใบเตยเป็นคน ตัดออกมาอืม อ่ะเดี๋ยวขอดูลักษณะของผลหน่อย นะฮะว่า เออเขาเป็นยังไงเดี๋ยวขอ ถ่ายรูปหน่อยนะกับมือ ของใบเตยว่ามันจะขนาดไหนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันอ่ะ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ ขีดครึ่งเนาะประมาณนี้หนึ่งพันไอหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ก็ประมาณขีดครึ่ง ก็สิบลูกโลฮะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อในกันดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเราดูเนื้อในเนาะวันนี้มีคนเอ่อรอชิมหลายคนฮะนี่อีกคนหนึ่ง <laughs> รอชิมพุทรา อะไรนะจันเจอเจ้าพุทราน้ำอ้อย เบอร์สิบสองของเรา อืมเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่า เออจริงๆต้องถ้าเดี๋ยวเราเนื้อในก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาปอกเปลือกกัน เพราะว่าปกติก็จะปอกเปลือกกัน นี่ฮะ โอ้โห ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ ขาว ขาวมากเลย โอ้เนื้อฉ่ำมากเลยฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปเก็บภาพไว้หน่อยนะฮะนี่ลูกแรกของผลนะครับไอของสวนนะฮะ นี่เดี๋ยวอนุญาตถ่ายรูปเก็บ เอาไว้หน่อยนะฮะว่าความ เนื้อลักษณะของเนื้อจะเป็นยังไงนะฮะนี่ฮะ อ่าเนื้อเขาก็จะขาวๆนะครับแล้วก็ดูมีความ อ่ามีความฉ่ำนี่ฮะดูน้ำนะฮะมีความฉ่ำนี่ฮะเอ่อคว่ำลงสักดูอ่าดูภายนอกกับภายในฮะนี่ดูฮะ เห็นไหมครับลูกใหญ่ฮะเท่ากับ ถ้าจะ เทียบเทียบก็ เท่าฝ่ามือนะฮะใหญ่มากเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า เนาะ ว่ามันจะเป็นเช่นไรปอกเปลือกแล้วเปลือกปอกเปลือกก็ดีเนาะเพราะก็ไม่เคยเหมือนกันแต่กินพุทราก็คงจะคงจะปอกเปลือกหรือไม่ปอกเปลือกก็แล้วแต่
ใกล้เคียงกับลูกลูกแอปเปิ้ล
อ่า อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกับนี่ดีกว่าสาวๆที่สวยดีกว่า อืมเอาไม่เป็นไร อนุญาตเก็บภาพด้วยนะฮะเพราะว่า
แต่ไม่ต้องเจอกันนะ
ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็เก็บภาพด้วยเพราะเราไม่ได้นี่สดๆเลยฮะเราไม่ได้เรา
นึกถึงนึกถึงอะไรรู้ไหม
อะไร
สาลี่ปะ
สาลี่
อ่านั่นแหละใจเดียวกันเลยสาลี่แต่ว่าอันนี้น่าจะ
สาลี่แต่ว่าน่าจะอร่อยกว่า
ไม่มันมันมันดูแบบคล้ายๆไง
หวาน น่าน่า น่าจะหวานเนื้อเนื้อคล้ายๆฮะความฉ่ำ
สีมันขาวจั๊วะ
อ่าลองชิมดูเลยครับ
อุ้ย
อื้อหือฟังเสียง ฟังเสียงฮะกั้น
อ่า
อะไรนะกานเจ้อจ่าวพุทรา
จานจานเจอเจ้า
จานเจอเจ้าอ่ากานเจ้อจ่าวขออภัยครับเป็นชื่อเอ่อของ
ไต้หวัน
ของไต้หวันก็คือจีนนะฮะ
ชิมไหมอร่อย
เหมือนเหมือน
อ่าเดี๋ยว
ความรู้สึกมันมันกรอบเหมือนอะไรนะบัวหิมะ
อ่ะเดี๋ยว อ่าไม่ฮะแต่ว่า
อ่าประมาณนั้น
แต่ว่ารสชาติ
มันมี
นะแต่ฉ่ำ
มันมีรสชาติกว่า
ว่าบัวหิมะมันจะมีกลิ่นดินมั้งมันมีกลิ่นดินแต่นี่มันน่าน่าจะเป็นกลิ่น
อ่ามีรสเปรี้ยวรสหวานอ่า
แบบหอมหวานหวาน
เอ่อ
พุทรา
อ่ะมีกลิ่นหอมนะหอมหอม
โอ้ยเตยเตยลอดหลายชิ้นนะ
ไม่ให้พ่อด้วยให้พ่อ
อือหือ อือ หวานอะแต่ไม่รู้ว่ากี่บิกจริงๆมันต้องมีเครื่องวัดบิกนะแต่รู้สึกจะ มีคนเคยวัดแล้วได้ประมาณสิบกว่าบิกมั้ง แต่ถ้าเราเราเทียบเทียบหวานเหมือนกับเหมือนกับหวานกับอะไร
สาลี่มันจะแบบมันไม่มันจะมีเปรี้ยว
สาลี่มันจะฟู
มันมีรสชาติกว่า
ๆมันมีเออใช่มันมีรสชาติกว่า
มีรสชาติกว่าไอ
อืม
เอ่อสาลี่
สาลี่มันจะฟูมันจะ
สาลี่มันจะหวาน
เนื้อเหมือนสาลี่แต่ว่ารสชาติมันจะคล้ายๆแอปเปิ้ลแบบเปรี้ยวๆหวานๆแบบ
หวานจืด
คงผสมกันแล้วมั้ง
ๆอืมนึกไม่ออกอะแต่รู้อย่างเดียวว่าใช้ได้ work ไหม work ครับนี่ฮะสมการรอคอย แต่ว่ามีปัญหานะฮะเรื่องของเวลาเราติดผลแล้วเนี่ยเราต้องห่อนะฮะ ถ้าไม่ห่อเนี่ยแมงวันทองมันเจาะเลยฮะ
หวานน้ำอ้อยที่เขาบอกชื่อมันอะ
ใช่มันมีกลิ่นเหมือนหวานน้ำอ้อยด้วย
ใช่
อือหือ แหมไม่อยากให้มาชิมจังเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวเผื่อใครอยากจะปลูกก็เดี๋ยวมาชิมดูแล้วกัน แต่ตอนนี้ไม่มีต้นพันธุ์ เดี๋ยวขออนุญาตทำต้นพันธุ์ก่อนแล้วกัน เนาะแต่นี้ให้รู้ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งนะเราปลูกปีกว่า
ต้อง อ่าต้องรู้ว่ามันดีก่อนแล้วถึงจะขยายพันธุ์
อือฮึ
อ่ะแบ่งกับพี่ก็ได้
เรา คอนเซปต์ของสวนเรานะฮะ ปลูกแล้วเราต้องชิมต้องกินก่อน ถ้ามันดีเราก็บอกว่าดีแล้วเราก็ขยายพันธุ์ให้แบ่งเพื่อนสมาชิกปลูก แต่ถ้ารสชาติไม่ดีคุณภาพไม่ได้
ใช่ไหม
คงขายไม่ได้แล้วฮะ แต่อย่างเงี้ยถือว่าโอเค อือหือ
บอกไม่ทันอ่ะ บอกไม่ทัน เนี่ยเม็ดอ่ะ
เนี่ย
แค่นี้เอง
ดูเม็ดฮะ
แค่นี้
อืมเม็ดแค่นี้เอง
อยากกินเนื้อ
เล็กมาก
ฮะ
อยากกินเนื้อ
อยากกินเนื้อ
นั่นเนี่ยเนี่ย
อืมเดี๋ยวมีอีกครับ ไม่ต้องห่วงฮะนี่ อีกเยอะเลยครับ นี่ฮะ เยอะเลยลูกใหญ่ๆอย่างนั้นเลย อืม นี่เพียบเลยฮะ โน่น นี่ฮะออกดอกบานเลย นี่ฮะดอกเขา แล้ว พอเราเก็บผลเสร็จทำไงรู้ไหมฮะ ตัดให้เหลือแต่ตอเลยนะครับน่ะเนี่ยฮะ ตัดตรงนี้เลยนะฮะเนี่ยฮะ เนี่ย แล้วก็เลี้ยงกิ่งใหม่ แป๊บเดียวฮะสามสี่เดือน แล้วก็ออกดอกอีกแล้วฮะ ปีหนึ่งก็น่าจะเก็บได้สองครั้งนะฮะ อ่ะโอเค ก็ ตบท้ายด้วยน้ำเพชรครับนี่ฮะ ว่าจะถ่ายมา หลายวันแล้วนี่ฮะดูความดกของน้ำเพชรเดี๋ยวจะ เด็ดลูกทิ้งแล้วฮะนี่ฮะ เพื่อที่จะคัด เอียนนี้ก็เราเคยชิมด้วยฮะรสชาติจัดจ้าน นี่ฮะความดก สุดยอดฮะต้นนี้ น้ำเพชรดูความดกฮะ นี่ลูกสวยลูกกลมสวย นี้ไว้ไว้ทานลองดู นี่ฮะ อ่ะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้กับบ้านสวนสุจิตราครับผมอ่ะสวัสดีครับบ๊ายบาย